โรงเรียนบ้านเหล่าฝ้ายสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการเก็บรวบรวมข้อมูล การประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา นายณรงค์ศักดิ์จันทรังสี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ นายอุทิศอุทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำท่วม นางสาวทัศนีผาใหญ่ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นางสาวณัฐพรเย็นใจ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และนายเสกสิทธิ์ปอแก้ว ศึกษานิเทศชำนาญการ โรงเรียนบ้านเหล่าฝ้ายตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเหล่าฝ้าย บริหารงานโดยนางพิมพิตาโทบุตรดี มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน คือหมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 8 บ้านเหล่าฝ้าย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 39 คน รายงานผลการปฏิบัติงานของนางพิมพิตาโทบุตรดี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านเหล่าฝ้าย ประจำปีการศึกษา 2563 ได้ปรับปรุงกระบวนการบริหาร การปฏิบัติงาน การนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาโรงเรียนสู่มาตรฐาน ตามนโยบายของต้นสังกัด ได้จัดทำแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก โดยเห็นจากกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนได้ดำเนินการ ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดระบบโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย และเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา มีการจัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และกำหนดแผนกลยุทธ์ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีศักยภาพในการทำงานอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับผู้เรียนและท้องถิ่น มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน และประชุมชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียน ด้วยวิธีที่หลากหลาย ใช้หลักการบริหารงานแบบมอบงานให้เหมาะกับบุคคล ใช้สื่อและมีการนิเทศติดตามภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยครูสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบายการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ที่คณะครูมีความตระหนักและปลูกฝังให้กับนักเรียนทุกคน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยการสอนแบบ On-site On Hand เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม New DLTV ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 4 ปี แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ที่โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล อาคาร สถานที่ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ น่าอยู่ สะอาด ปลอดภัย มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน 100% และคัดกรองนักเรียนเป็นระบบ ด้านวิชาการและความสามารถของผู้เรียน ได้ส่งเสริมสนับสนุน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาตนเองโดยยึดหลักสมรรถนะการปฏิบัติงาน จัดทำแผนพัฒนาตนเอง โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นหลัก ศึกษาหาความรู้ตามบทบาทหน้าที่ เข้าอบรมศึกษาดูงาน ถอดบทเรียน และนำเสนอผลงานโรงเรียนคุณธรรม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งกำหนดบทบาทหน้าที่ และมอบหมายความรับผิดชอบ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเป็นผู้มีความรู้ มีทักษะ มีคุณธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยให้ครูจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลงานที่ได้รับจากการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน โรงเรียนบ้านเหล่าฝ้าย เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ได้ผลงานโรงเรียนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา 2563 เป็นสถานศึกษาแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ นางพิมพิตา โทบุดดีได้รับพิจารณา ยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมด้านครุชน คนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ระดับเขตตรวจราชการที่ 14 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่ปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ นางสาวสุกัญญาอินตะ ได้รับโล่รางวัลครูดีศรีลืออำนาจ ประจำปีการศึกษา 2563 นางสาว Tanida ka เผือก ได้รับเกียรติบัตรการอบรม เชิงปฏิบัติการขั้นพื้นฐาน ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย นางสาวปวีณาช่วยตา ได้รับเกียรติบัตรการฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสำรอง ขั้นความรู้ทั่วไปและขั้นความรู้เบื้องต้น BTC งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและอุทิศเวลาให้กับราชการมาอย่างต่อเนื่อง นางพิมพิตา โทบุดดี ได้รับมอบหมายงานและคำสั่งแต่งตั้ง ให้เป็นคณะทำงาน คณะกรรมการและเลขานุการกลุ่มโรงเรียนเสมาลือ ด้านวินัยและคุณธรรม นางพิมพิตา โทบุดดี ปฏิบัติงานทั้งสายงานการสอน และตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำรงตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพมาโดยตลอด ปฏิบัติตามคำสั่งและนโยบายของผู้บังคับบัญชา พัฒนาตนเอง พัฒนางาน และมีความพร้อมในการปฏิบัติงาน รักษาความสามัคคีในองค์กร ชุมชน สังคม และเข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรม ประเพณีอันดีขององค์กร ชุมชนอย่างสม่ำเสมอ
โรงเรียนบ้านหนองฝ้ายขอขอบคุณครับ